สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอหยกนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำ labioplasty นะคะ หรือว่าศัลยกรรมการผ่าตัดตกแต่งแคมเด็กนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็คือการตัดตกแต่งส่วนที่ยื่นยาวผิดปกติของเรานะคะ ตัดให้มันเล็กลงนะคะ แล้วก็ให้ มีขนาดที่สวยงามตรงใจมากขึ้นนะคะ ส่วนปัญหาที่พบบ่อยๆในสาวๆที่เข้ามาทำกับเรานะคะ ก็คือ เขาจะกังวลเรื่องหมดความมั่นใจในการ ใส่บิกินี่หรือว่าหมดความมั่นใจระหว่างการมีเซ็กส์กับคู่รักคู่ครองนะคะ ซึ่งการตัดตกแต่ง จุดซ่อนเร้นเนี่ยจะทำให้ น้องสาวของเรากลับมาสวยได้รูปดังใจเหมือนเดิมทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ปัญหาอีกรองลงมาก็คือก็จะมีการเสียดสีระหว่างมีรอบเดือน หรือว่าการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะที่มีอัตราสูงมากขึ้นนะคะ การตัดตกแต่งแคมที่มันยืดออกมาก็จะช่วยรักษาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ การตัดตกแต่งแคมเด็กค่อนข้างใช้ความละเอียดนะคะ เนื่องจากเป็นจุดซ่อนเร้นที่สำคัญของเรา การเลือกหมอที่มีประสบการณ์และสามารถให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่ฑิตาคลินิกนะคะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็สามารถติดตามผลได้อย่างใกล้ชิดนะคะ มีเครื่องมือที่ทันสมัยได้มาตรฐานนะคะ ที่ฑิตาคลินิกภายใต้การดูแลของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ สามารถให้คำแนะนำดูแลติดตามผลได้อย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากเรามีอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานนะคะ มีห้องผ่าตัดที่ปลอดเชื้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ให้บริการโดยคุณหมอผู้หญิงนะคะ เพราะเราเข้าใจผู้หญิงด้วยกันค่ะ